สวัสดีค่ะทุกคน ไหน แต่ขึ้นหัวข้อได้ไหม อ่ะ โอเค ตัดต่อเร็วๆ ง่ายๆ สวยๆ ด้วยแอปที่ทุกคนมีในมือถือเลยนะคะ วันนี้ วันนี้มีใครรออยู่บ้างคะครูแต้มประกาศไป เมื่อกี้นี้ประมาณสัก สิบยี่สิบ นาที <laughs> แบบไลฟ์มาไลฟ์แล้วก็รีบไปนะคะ เป็นคอนเทนต์ในวันนี้ คือเมื่อกี้นี้ไปตัดต่อใน ไอ จี มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาผลงานมาอวด นี่ อันนี้ อันนี้ ตัดต่อใน ไอ จี แล้วเพลงดีมาก แล้วก็แบบตัดง่ายมากเลยทุกคน ก็เลยเอามาฝากเลยทุกคน วันนี้เราจะมาตัดต่อแบบง่ายๆ สวยๆ เพลงดีนะคะ ด้วยแอปที่ทุกคนเล่นอยู่แล้ว ทุกคนมีกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือแอปนี้ ไอ จี นั่นเองค่ะ Instagram นะคะ นี่แอปนี้ แอปนี้ เห็นไหม เห็นไหม มีปะ ใครไม่มีไปดาวน์โหลดมานะคะ แอปนี้คือวัยรุ่นใช้กันนะคะ วัยรุ่นใช้ วัยรุ่นทุกคนต้องมีค่ะ ทุกคนคือวัยรุ่นนะคะ ไป ไปตัดต่อกันเลย ง่ายๆ ครูแต้มสอนไม่ยากนะคะ ถ้าสอนยากไม่ใช่ครูแต้ม <laughs> เพราะว่าครูแต้มก็ไม่อยากทำอะไรที่มันยากๆ อยากทำอะไรที่มันเร็วๆ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดเนาะ ปึ๊บ โอเคไหม เห็นไหมคะ หรือว่าจะต้องดับไฟ เบาไฟหน่อย ลองเบาไฟเผื่อแบบว่าจะชัดขึ้น โอเคไหมทุกคน นี่เลยนะคะ แอปนี้ Instagram เข้าไปเลยค่ะ ที่เห็นเมื่อกี้นี้คือแบบตารางงาน <laughs> ตารางว่าทำอะไรบ้าง จัดขนาดนั้นเลยนะ จัด จัดตารางตัวเองขนาดนี้เลยนี่เห็นปะข้างหลังอะเออ อาบน้ำตอนไหน ทำงานตอนไหน ทำอะไรบ้างตอนไหน โห จัดขนาดนี้เลย <laughs> เพราะว่าเวลามันแบบน้อยจริงๆ ต้องจัดนะคะ ไม่งั้นสเปะสปะ ชีวิตสเปะสปะ อ้าว มาตัดต่อ มา แอป ไอ จี ค่ะ เข้าไปเลย เข้ามาหรือยังคะทุกคน เห็นชัดไหม ภาพเสียงชัดไหมคะวันนี้ อ่ะ ให้ดูตัวอย่างก่อนที่ครูแต้มตัดไปเมื่อกี้นี้ อันนี้ ไอ จี ครูแต้มนะคะ เปิดเสียงหน่อย เพื่อความสวย เป็นไง นางแบบท่านหนึ่ง ดู เป็นไง สวยไหมทุกคน อันนี้คือตัดแบบธรรมดาเลยนะ ไม่อะไรมาก อีกทีหนึ่ง นางแบบท่านหนึ่ง <laughs> โอเค จบ จบนะคะ ใครดูย้อนหลังจะได้ดูง่ายๆ อ่ะ ไป วิธีการแรก นี่เลย พอเราเข้ามาใน ไอ จี นะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนขา ให้ไปกดที่บวกค่ะ นี่บวก อ่ะ เห็นไหม หรือว่าครูแต้มต้องสลีปข้างหลังก่อน เห็นนะ นี่กดที่บวกนะคะ บวก ปั๊บ เข้าไป อ่ะ พอได้แล้วนะคะ ให้ทุกคนไปกดที่คลิปเรียว คลิปเรียว เห็นคำว่าคลิปเรียวไหมคะ อันนี้ อ่ะ กดเข้าไป ปัง พอกดแล้วนะคะ มันจะขึ้นกล้องแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้กล้องหรือใครจะใช้กล้องถ่ายก็ได้นะคะ เราในที่นี้เรามีวิดีโออยู่แล้ว เราจะไปเอาคลิปวิดีโอของเราที่มีอยู่แล้วมาตัดเลยค่ะ ไปตรงนี้ค่ะ ตรงบวก คล้ายๆกับการตัดใน Facebook Reel เหมือนกันนะคะ ต่อมาเราจะเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการค่ะ คลิปแรกไปหาก่อนนะ คือถ่ายไว้เยอะมาก อ่ะ คลิปนี้ หนึ่ง อ่ะ กดแล้วกด กดไปนะคะ แล้วก็กดเพิ่มปุ๊บข้างบน ไม่พอค่ะ ยังไม่พอค่ะทุกคนค่ะ เอาบวกอีกทีนึง เอาคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ความสวยความปังยังไม่พอ อ่ะ คลิปนี้ละกัน คลิป ศูนย์จุดแปด วิ อ่ะ พอได้แล้วนะคะ ก็กดเพิ่มค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปตัดทีเดียว เลือกคลิปมาก่อน อ่ะ ต่อนะคะ ยังไม่พอค่ะ ความสวยของฉันยังไม่ ไม่พอนะคะ ยังไม่เลิศพอ กดบวกต่อค่ะ เอาคลิปใหม่ อ่า คลิปนางแบบอยู่นี่ คลิปนางแบบท่านหนึ่งนะคะ นี่ คลิปนี้ อ่ะ กดเพิ่มไปค่ะ ทีนี้นะคะ ให้กดถัดไป ปัง อ่า จะขึ้นเป็นแบบนี้ จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นทุกคนมาตัดคลิปกันเลยค่ะ ไปที่แก้ไขคลิปด้านล่าง แก้ไขคลิปปึ้ง จะเห็นคลิปขึ้นมา สาม คลิปแบบนี้นะคะ ที่เราเลือก ต่อมาเราจะมาแก้ เราจะเอาคลิปท้ายเนี่ยที่เราเลือกเนี่ยมาไว้ข้างหน้า นี่ความสะดวกของมันคือกดค้างค่ะที่คลิปที่เราจะมาเอามาไว้ข้างหน้า แล้วก็กดลากไปไว้ข้างหน้าแบบนี้เลย ปัง คลิปไหนต่อ คลิปนี้เราจะเอามาไว้ข้างหน้าเหมือนกันค่ะ ไว้คลิปที่สอง แล้วก็กดแล้วก็ลากไปแบบนี้เลย อ่ะ แล้วก็กดเสร็จ นี่ทุกคนก็จะได้แบบนี้ แต่ว่ามันจะมีช่วงรอยต่ออยู่ ตรงนี้ อ่า ตรงเราสะบัดผมใช่ไหม ปึ๊บ เราไม่เอาตรงหัวเราะ เราก็ดู มาดูคลิปเต็มๆก่อนว่ามันเรียงกันแบบไหน เราจะเอาส่วนไหนออก ส่วนไหนเข้า นี่ความปังของฉันนั้น <laughs> สุดยอดไปเลยค่ะ ขนนก อ่ะ ต่อไปนะคะ นี่เราจะมาแก้ไขคลิปนี้ ปึ๊บ กดเข้าไปเลย ข้างหน้าเราไม่เอาใช่ไหม เราก็เลื่อนคลิปนี่เลยสีขาวนะคะ เลื่อนคลิปเห็นไหมทุกคน ตรงนี้ อ่ะ เอาแค่ตรงไหน หันหน้ามา อ่ะ แค่นี้ ตรงท้าย ตรงท้ายเราแค่สะบัดผม นี่ แค่ไหน เอาแค่นี้ ปึ๊บ อ่ะ ลองดูนะคะ ว่าถูกใจไหม สะบัดผมปึ๊บ ปึ๊บ อ่า สะบัดผมแล้วก็ไปเจอขนนกใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้โอเคละ กดข้างนอก อ่ะ หลังจากนั้นคลิปที่สองมาแก้ไขค่ะ กดที่คลิปที่สอง แล้วก็เลื่อนค่ะ ตรงไหนเราไม่เอา ตรงนี้เราไม่เอา เราจะเอาตรงแบบสะบัดขนนกเลยนะคะ ตรงนี้ อืม ตรงไหนสะบัดขนนกคะ ตรงนี้นะคะ ชืบ แบบนี้นะคะ อ่ะ ข้างหลังเราหัวเราะเราไม่เอานะคะ เราเอาแค่ แบบว่า แค่ความสวยของเราแค่นี้พอ <laughs> อ่ะ แค่นี้พอนะคะ หลังจากนั้นคลิปตรงที่คลิก อ่า กดตรงที่ว่างเลยนะคะ กดตรงที่ว่างสีดำๆเนี้ย ปั้ง แค่นี้เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาตัดคลิปที่สามที่เราเลือกกันมากันค่ะ นี่ คลิปนี้ อ่ะ ข้างหลังเราไม่เอานะคะ ตอนนี้เราจะไม่เอาข้างหลังนะคะ ความอุบาทของเรานะคะ <laughs> ข้างหลังก็จะเป็นความอุบาทของเรา เราจะไม่เอานะคะ นี่เลย แจกรอยจูบไปหนึ่งนะคะ ไม่เอานะคะ ความอุบาทของเราไม่โชว์นะคะ <laughs> อ่ะ ไม่เอา ตรงนี้ไม่เอานะคะ นี่เราแค่จับแบบผมรูปผม นี่ อ่ะ อันนี้ก็จะช้าไปนิดนึง ข้างหน้าเราเอาออกนิดนึงนะคะ นี่มาเลย ป๊าบ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมคะทุกคน การตัดใน ไอ จี โคตรง่ายเลย เดี๋ยวจะเสกให้หน้าสวยขึ้นมานะคะ ต่อมาเสร็จแล้วตัดแล้วนะคะ ก็กดที่นี่เลยสีดำๆที่ว่างปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว นี่ดูก่อน เป็นไง ฟื้อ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  โอเค หมุนฟื้บมา ตึ้งตึ้งตึ้ง อ่ะ โอเค ใช้ได้นะคะ ความปังของคลิปเรานะคะ ขึ้นอยู่กับการถ่ายด้วยนะ ตัด ตัดดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับภาพของเราด้วยนะคะ ต่อมากดเสร็จค่ะ แค่นี้เราก็ได้คลิปสั้นแล้ว แบบคลิปเล่นๆนะคะ คลิปถ่ายเล่นๆอันเนี้ย แล้วแบบปังๆนะคะ ต่อมาเราจะมาเพิ่มเสียงเพลง อันนี้เป็น อันนี้ก็คือจะมีเสียงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลดเสียงคลิปของเรา แล้วก็ไปที่นี่รูปโน้ตดนตรีนะคะ เพิ่ม เพิ่มไป เพิ่มเสียงนะคะ ไปที่ตัวโน้ตนะคะ จึ๊บ หลังจากนั้น อ่ะ เสียงจากกล้องใช่ไหม อันนี้คือเสียงจากกล้องนะคะ หนึ่งร้อย เราลดลงเหลือศูนย์ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเพิ่มเพลง หรือใครอยากจะเพิ่มเป็นเสียงพากย์ตัวเองก็ได้นะคะ หรือเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ก็ได้นะคะ krutamtvจะเพิ่มเพลงลงไป อ่ะ ฟังก่อน อ่ะ เอาเพลงนี้เลย ความสวยของเราเพลงนี้เลยนะคะ นี่ โอเค หลังจากนั้นนะได้เพลงแล้วนะคะ ก็กดเสร็จเลย แล้วก็กดเสร็จอีกทีนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณสามารถดาวน์โหลดคลิปไปลงที่อื่นได้อย่างนี้ อ่ะ แต่มันจะไม่มีเสียงนะ เนี่ย ถ้าบันทึกแบบนี้ปุ๊บ มันจะไม่มีเสียง เราก็บันทึกไปเลย แล้วเอาไปลงทุกที่ได้เลยนะคะ เอาไปลง TikTok ได้ เอาไปลงใน Facebook ได้ เอาไปลงในเพจได้ เอาไปลงใน YouTube ได้นะคะ หลังจากนั้นกดถัดไปเลย อ่า แล้วก็มาเลือกแก้ไขภาพปกกันค่ะ ภาพปกเนี่ยจะทำให้คลิปของเราเนี่ย ต้องเลือกรูปที่มันแบบเออน่าสนใจเราสวยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เออ แบบนี้ อ่ะ ความสวยของเราอยู่ตรงไหน เออ เอาสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้คนเนี่ยกดดูคลิปของเรามากขึ้น ถ้าแบบน่าสนใจนะคะ อ่ะ เลือกเสร็จแล้ว อันนี้สวยไหมเนี่ย อืม หา หา หาความสวยไม่ได้เลย หารูปไหนสวยได้นะทุกคน อ่ะ อันนี้ละกัน ปึ๊บ หันหน้ามา พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กดคำว่าเสร็จเลยนะคะ ทุกคนใครมาดูย้อนหลังก็ไปดูได้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้นะคะ เราก็ใส่คำบรรยายไปนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็กดตกลง สมมุติว่าใส่แล้ว ใครใส่ก็ใส่ไป อ่ะ สวัสดีค่ะ แล้วกันง่ายๆ อ่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะ แต่ว่า krutamtv อะไม่กดแชร์ เพราะว่าอันนี้ตัดให้คุณดูนะ ตัดให้คุณดูนะคะ แค่นี้ก็ได้คลิปแบบง่ายๆนะคะ คุณสามารถให้มันลงแบบไปใน Facebook ตัวเองก็ได้เนี่ย ให้ลงไปใน Facebook ตัวเองก็ได้ลงทีเดียวนะคะ นี่แบบนี้สามารถตั้งค่าขั้นสูงอะไรก็ได้ กำหนดเวลาในการโพสต์คลิปนี้ก็ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง อ่ะ เป็นไงบ้าง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการสอนในครั้งนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ โอเค กล้องหน้า <laughs> ใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวแบบไม่สวย อ่ะ เอฟเฟกต์ตัวนี้ โอ้โห หน้าเรียวขึ้นเลย <laughs> อ่ะ ขออนุญาตแบบเพิ่มไฟ เพิ่มไฟ เพิ่มไฟก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าดำ อุ้ย เปลี่ยนแสงไม่ได้ เอาแสงนี้ แล้วก็บวกอยู่ไหนเนี่ย โอเค หน้าขาวแล้วทุกคน หน้าขาวแบบขาวมาก <laughs> สว่าง เป็นไงบ้างคะ อ่ะ เดี๋ยวขอขึ้นหัวข้อก่อน แป๊บนึง เป็นไง นี่ ตัดต่อง่ายๆ เร็วๆ สวยๆ ตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆ เร็วๆ สวยๆ ด้วยแอปที่ทุกคนมีในมือถือ นั่นก็คือแอป ไอ จี ง่ายมากๆเลยทุกคน ใครยังตัดไม่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ไปฝึกเล่นไปหัดเล่นกัน ไอ จี จะเป็นกลุ่มคนแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเขาเล่นกันนะ <laughs> หรือว่าแบบประมาณแบบคนอายุแบบ เอ่อ วัยทำงาน วัยรุ่นแบบอายุ ยี่สิบ แบบมี มีแบบทำงานหาเงินเองได้แล้วอะไรเงี้ยเล่นกัน <laughs> เออ มันเป็นแอปที่แบบสวยมากเลย ทุกคนก็สามารถที่จะไปใส่ฟิลเตอร์ หรือว่าเลือกเพลงที่แบบเพราะๆได้ มันสามารถเล่นอะไรได้เยอะแยะมากเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วก็สุดท้ายนี้ใครที่สนใจอยากเรียนกับครูแต้มก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ นี่ไปเรียนฟรีกันก่อน นี่ครูแต้มมีคอร์สฟรีด้วย นี่ให้ทุกคนไปเรียนฟรีเลย นี่ปิดหน้าไปเลย <laughs> ไปเรียนฟรีได้เลย เป็นคลิป เป็นคลิปที่รวมแบบคลิปของครูแต้มที่ทำไว้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของตัดต่อ เรื่องของการทำภาพกราฟิก เรื่องของการทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็เรื่องของเรื่องคอมเรื่องง่ายที่ครูแต้มสอนไว้ก็มีหลายคลิปเหมือนกันค่ะ แล้วก็รวมถึงข้างล่างนี่สำคัญมากเลย อันสุดท้ายสำคัญมากก็คือเป็นเรื่องของตัวอย่างงานตัดต่อจริงนะคะ ที่ขายได้ในคลิปออนไลน์ ในโลกออนไลน์ที่เขาทำขายกันนะคะ ที่เขาใช้กันโปรโมทโครงโปรโมทคลิปนะคะ สามารถไปเรียนฟรีกันได้ ครูแต่มีคอร์สฟรีนะคะ ไปเรียนฟรีกันก่อนนะ ถ้าใครไม่อยากเรียนฟรี อยากเรียนแบบ เอ่อ จริงจัง อยากเรียนแบบตัวต่อตัว อยากเรียนแบบลึกๆเลยว่าเทคนิคคนที่แบบเขาทำคลิปกันในโลกออนไลน์เนี่ย เขาทำกันยังไง ทุกคนสามารถไปเรียนรู้ได้เลย นี่มีอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือนี่ที่กำลังคลอดนะคะ ที่กำลังคลอดในเดือนหน้านะคะ อุ๊ย นี่ครูแตมจะคลอดอันนี้ในเดือนหน้าปึ๊บ ตัดคลิปสั้นให้ปังวิดีโอ The Next Gen นะคะ ที่ครูแตมสอนที่ครูแตมทำอยู่ ก็คือครูแตมก็ได้แบบยอดวิวเยอะมากเลยจากการตัดคลิปสั้นนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคสอนด้วยในคอร์สนี้ถ้าใครอยากเรียนแบบจริงจังอยากเอาแบบเทคนิคนะคะ ที่ใช้ก็ไปเรียนในคอร์สนี้ก็ได้ แต่ถ้ากลัวเรียนแบบออนไลน์ไม่รู้เรื่อง ออนไลน์เราก็จะเจอกันแบบนี้นะคะ แบบเจอกันในโทรศัพท์ แล้วก็พูดคุยกันผ่านทางไลฟ์สดบ้าง ผ่านคลิปวิดีโอบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่ากลัวเรียนไม่รู้เรื่องนี่เลย ไปเรียนอันนี้ค่ะ private coaching นะคะ ก็จะเจอกันตัวเป็นๆที่พัทยาเท่านั้นนะ ครูแตมไม่ไปไหน ครูแตมชอบอยู่บ้าน <laughs> เจอกันพัทยาเท่านั้นนะคะ จะเป็นการปรึกษาตัวต่อตัวสอนแบบจับมือทำเลย สอนตัดต่อจับมือทำเลย แล้วก็ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเออเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่องก็มาเรียนตัวตัวได้นะคะ ก็เป็นการปรึกษาส่วนตัวแล้วก็จะแนะนำคุณด้วยว่าคุณควรทำคลิปแบบไหนที่มันเหมาะกับคุณหรือว่าเรื่องของคุณเนี่ยควรทำคลิปแบบไหนก็จะมีแนะนำพร้อมกับแถมแถมคอร์สออนไลน์ไปด้วยนะคะ ให้คุณทบทวนนะคะ เจอกันได้ที่พัทยาเท่านั้น ใครสนใจก็สมัครสมัครได้นะคะ แต่ก่อนอื่นไปเรียนคอร์สฟรีก่อนนะคะ ไปเรียนคอร์สฟรีก่อนอ่ะคอร์สฟรีมีเยอะนะคะ เดี๋ยวครูแตมก็จะทำคลิปฟรีด้วยในเพจในหน้า Facebook นี้นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะให้ครูแตมตัดคลิปให้นะคะ นี่ครูแตมก็รับตัดคลิปด้วยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นนะคะ มีทีมงานช่วยตัดนะคะ คลิปสั้นหรือว่าสื่อออนไลน์นะคะ หรือว่าพวกวิดีโอประเมินนะคะ คุณครูที่ทำแบบวิดีโอประเมินอะไรเงี้ย แนะนำให้ให้ครูแตมช่วยตัดได้นะคะ ก็ปรึกษาหลังไมค์ได้เลย แอดมาที่ ไลน์ แอด krutamtv เดี๋ยวขึ้นให้แป๊บหนึ่ง อ่า เค อาร์ ยู ขึ้นทันไหมอะ <laughs> อ่ะ ที่ ไลน์ นะเท่านั้นนะคะ แอด เค อาร์ ยู ที เอ เอ็ม ที วี นะคะ นี่ อันนี้ ขอใส่แบบสีเขียวหน่อยได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ ไลน์ แอดนี้เท่านั้นนะคะ ไลน์ แอดนี้เท่านั้นนะ แต่ใครที่อยากเรียนฟรีไปเรียนอันนี้ เรียนนี้นะคะ ไปเรียนฟรี มีคอร์สฟรีด้วย รวมไว้ให้หมด แล้วก็คลิปวิดีโอที่ครูแต้มลงหน้าหน้า Facebook นะคะ ก็ฟรีหมดเลยนะคะ ไปเรียนก่อน ไปเรียนก่อน อย่าเพิ่งลงเสียตังค์ แต่ว่าใครที่อยากเรียนตัดคลิปสั้นเนี่ยก็ถึงโปรโมชั่นถึงแค่สิ้นเดือนนี้ มกราคมเท่านั้นนะคะ อ่าอยู่ที่คอร์สราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าลงภายในเดือนมกราคมนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ยิงแอดยังไม่ได้แบบมีคลิปอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเรียนในเดือนหน้าวันที่หนึ่งนะคะ เราเจอกันวันที่หนึ่ง คอร์สตัดคลิปสั้นให้ปังนะ คอร์สออนไลน์เจอกันที่หนึ่ง ตอนนี้มีคนลงหลายคนแล้วนะคะ เจอกันวันที่หนึ่งเดี๋ยวแจ้งเตือน แล้วก็เดือนนี้ก็สัปดาห์นี้ krutamtv ก็จะโพสต์ด้วยว่าเรียนวันไหนบ้าง ทำตารางเรียนให้คุณแล้วนะคะ เดี๋ยวโพสต์ให้สำหรับคนที่อยู่ในคอร์สแล้ว อ่ะ ไปเรียนคลิปฟรีก่อน ก่อนที่จะมาเรียนเสียตังค์ หรือเรียนหน้าเพจก่อน ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร krutamtv ก็จะมาลงหน้าเพจบ่อยๆแล้วกันนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ไปเรียนซ้ำไปเรียนย้อนหลังได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย